โดยที่หอประชุมเปรม 100 ปี โรงเรียนมหาวชิราวุธ ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ท่านได้เรียนในสมัยเด็กเนี่ยนะคะ ได้มีการจัดกิจกรรมเพื่อไว้อาลัยแด่พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ โดยได้มีการร่วมกันยืนสงบนิ่ง จุดเทียน และก็ขับร้องบทเพลง ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน และเพลงมาร์ชน้ำเงินขาว ซึ่งเป็นเพลงประจำโรงเรียนมหาวชิราวุธ เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี โดยมีศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบัน และประชาชนชาวสงขลาเข้าร่วมกิจกรรม ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความโศกเศร้า ซึ่งการจัดกิจกรรมนะคะ ก็มีคุณพีรพล สาครินทร์ ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมหาวชิราวุธ จังหวัดสงขลาค่ะ เป็นผู้กล่าวสดุดีเชิดชูเกียรติแด่พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ว่า ชีวิตและจิตวิญญาณแห่งรัฐบุรุษไม่ได้ก่อเกิดเพียงชั่วข้ามคืน และส่องสว่างในยามมืดเพียงแค่ทะลุเพลิง หากแต่เป็นชีวิตที่มีร่องรอยแห่งความเป็นสัตบุรุษ มีสัมมาทิฏฐิ มีคุณธรรม เปี่ยมไปด้วยความเมตตาตลอดระยะเวลานับตั้งแต่รับราชการ และการบริหารราชการแผ่นดิน พลเอกเปรม ติณสูลานนท์เป็นผู้มีความเสียสละ ทั้งนี้นะคะ โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลาค่ะ เป็นโรงเรียนที่พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ได้เข้ารับการศึกษาตั้งแต่ชั้นประถม 1 เมื่อปี พ.ศ. 2569 โดยมีหมายเลขประจำตัวคือ 167 และได้สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เมื่อปี พ.ศ. 2478 ถือเป็นเอกบุรุษแห่งมหาวชิราวุธ ที่ชาวมหาวชิราวุธทุกคนรักศรัทธา และมีความภาคภูมิใจ